ถ้ำกระจก โพรงน้ำแข็งสะท้อนแสง ถ้ำกระจกหรือถ้ำน้ำแข็งสกาฟตาเฟลในไอซ์แลนด์เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของถ้ำน้ำแข็งที่งดงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งต่างจากถ้ำน้ำแข็งทั่วไป ถ้ำกระจกแห่งนี้มีผนังน้ำแข็งที่โปร่งใสและสะท้อนแสงได้อย่างน่าอัศจรรย์ จนดูเหมือนทำมาจากแก้วคริสตัล ถ้ำเกิดจากช่องว่างของธารน้ำแข็งที่ละลาย น้ำแข็งโบราณที่เป็นผนังถ้ำเป็นส่วนหนึ่งของธารน้ำแข็งที่ถูกบีบอัดมานานหลายศตวรรษ ทำให้มีฟองอากาศน้อยมาก และมีความบริสุทธิ์สูง เมื่อแสงอาทิตย์ส่องกระทบ น้ำแข็งจะดูดซับแสงสีแดงและส้ม และสะท้อนแสงสีน้ำเงินและเขียวออกมา ทำให้เกิดทัศนียภาพที่งดงาม ราวกับอยู่ในโลกแห่งเทพนิยาย ถ้ำเหล่านี้เปลี่ยนแปลงรูปร่างไปเรื่อยๆ ตามฤดูกาลและสภาพอากาศ ทำให้แต่ละครั้งที่มาเยือน นักท่องเที่ยวจะได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างกัน